น้องหน้าโอ้ชื่อว่าจังไรนี่ฮะเองเออเขื่ต่งตัวงามใช่ไหมนี่บ่สิไปใช้ไหมนี่บ่ไม่ได้ไปใช้โอ้ด้วยด้วยดีใจบ่ทั้งคนะผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เคนอ่าเซ่ดูทีมาให้นี่ดีใจบ่ดีใจดีใจก็ยิ้มหนึ่งกว่าน่ะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนกามาพบมาพ่อกับบอร์จิตคือเข้าพี่น้องเอ้ยน้องการมาหนี้น้องพ่อพี่น้องบอร์จิตหนักภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านอ่าอุดมไจพี่น้องเอ้ย กัพอดีว่าอ่ามหาอ่าครอบครัวของแม่เถาบุฒิดาน้องพอพี่น้องเลยกัพอดีว่าอ่ามานํากันกับมานําบาแต่บาสเซนเพิ่นกัพอดีว่ามีผู้ใหญ่งเจดีญทางบาสเซนเพิ่นเพื่อนน้องพอพี่น้องอ่าเพิ่นก็ได้ผ่าเงินอ่ามาให้บาสเซนจํานวนหนึ่งพี่น้องเลยให้บาสเซนซื้อเครื่องซื้อของมาแล้วก็ซื้ออนะรถถีบหรือว่าจักรยานซื้อเขาซื้อน้ำมาแน่พี่น้องอบาสเซนเพิ่นก็ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะก็ได้ส่วนกันกับมะทีมงานเท่านี่แหละพี่น้องมานะ คนเครื่องคนของซอยเนาะกับตอนนี้เพิ่นกืบบอยู่พี่น้องกับนิยินข่าวว่าทางนาไม่ตู้เพิ่นเนาะทางไมเแ่าเพื่อนน่ะไปวัดพี่น้องเลยตอนนี้ก็ยังมือท่านมีไปอ,อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะแต่กับมีน้องๆอยู่พี่น้องเลยน้องๆเพินเนอ่อนน่ะอยู่ทังนั้นแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวประจิตหนักีถามน้องๆเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไรพี่น้องเลยไปตาม,มานาไมเแ่าเพิน่นในโบเนาะกับเ,เครื่องโคงน่ะ หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยมาหนีก็ได้เนาะคือคณะนัสิเขษาไปถามมุ้งน้องเพื่อนไหนเนาะพอพี่น้องเนาะโน้องหน้นนาสบายดีเนาะประสบความสุขคนน้องหน้าสบายดีสบายดีนี่เมนเพื่อนได้เสียเหนื่ยสบายดีโอเคไปไปอยู่พูนห้องเด็ดห้องเด็ดห้องหน้าโอ้ยเร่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 ไปที่ไหนให้หลานของเพื่อนด้อันนี้กับแม่เนาะหลานไม่เท่าไม่เท่าอย่างก็เริ่มเหนไม่เท่าน้อยโอ้ไม่เท่าน้อยเดี๋ยววันไม่เท่าพุทธาเนาะโอ้ก็คืออ่าน้องหน้าโอ้ชื่อว่าจังไหนนี่ฮะ เออคืแต่งต oh. you know? oh. oh, anyway. okay. okay. oh. ัวงามใช่ไหมนี่บ่สิไปใช้ไหมนี่บ่ไม่ไปใช้โอ้ด้วยด้ยด้วยคืออันน่ะน้องผู้นี้น่องอยู่นํในมิตู่บอโอ้ชื่อว่าจังไรน้องนเริ่มเลยแต่ชื่อวอะไรสื่อต้องแต่งต้องแต่งน้องตรงแต่งเนาะมิตู้เพิ่นไปทางไรซั่นน้องไหนเราไปวัดเราไปวัดโอ้เพิ่นสิขึ้นมาได้อบอใบพัดแล้วใบพัดแล้วบ่ โอ้เป็นจังไดใช่ฮะกินเผากินน้ำหลายบ่เดี๋ยวนี้กินแล้วโอ้หูหลายบ่ว่าวหาบ่ามาอย่างมานี่โดยโดยโดยเป็นจังไดรดีใจบ่ทั้งนณะผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เคนอ่าเซดูทีมาให้นี่ดีใจบ่ดีใจดีใจก็ยิ้มหนึ่งกว่าน่ะคือคือบูดแท้เนาะ โอ้ยน่ยน่ยนี่กะมูคู่บ่หรือว่าเอ้ยน้องแบบไรสิฮะสบายดีน้องหน้าฮะสบายดียดชื่อว่าจังไรนี่น้ำตาลชื่อน้ำตาลแล้วพวกนี้ได้สิน,น้นำหวา,า,า,านน้ำหวานอือน้ำตาลกับน้ำหวานมาดนิน้องพ่อพี่น้องพวกนี้ได้สิน้ำผลน่าน้ำตาลน้ำหวานน้ำผลเป็นเอ้ยน้องกันบ่หรืังไงโล<ด>่ใพ่เป็นเอ้กุ๊กโอ้เอ้กุ๊กเนาะเอ้ยที่สองน้องหน้าหนโอ้านแล้วพวกนี้จะน้องหน้าฮะชื่อว่าจังไรนี่หำฮะชื่อหำชื่อห โอ้น oh, no mm. oh. oh, ้อพ uh ่อ huh. พ oh. ี่น้องมีแต่ผู้ชายผู้เ oh. ดียวนี่ก็ได้โอ้แม่นเลยเนาะโดยโก็เป็นพี่น้องกันเบิดได้บอกโมเมียนที่โมคู่บ่โอ้เดยโดยโดยโอ้แพ้เทิงหน้าให้นี่น้องไหนเฮ้ยหน้ามาหาเราบ้างเแต่งเอ่งบ่นี่บ่ะต้องมีงานยังอยู่บ้านนี่บ่มูมี่มูมีโอ้แต่งตัวไปหาหน้าผู้สาวบ่ว้าวเนาะโอ้โดยโดยโดยเออนึกว่าแบบ เอามีพวาวอยู่มาอยู now, ่ในบ้านนี่เนาะเออเดินเดินเดเอ้าให้ไปน้ำม uh, uh ัน huh. นั่นบนตรงไหนฮะไปไปน้ำไม่ตู้เปลือกฮะไอจีโอ๋มีคนไปน้ำเลยเนาะโดยอ๋อโดยโดยคนนด้เสนอเดี๋ยวถ่ายนั้ำไม่ตู้คนขึ้นมาก่อนเสนอโดยแมนเนาะพอพี่น้องเอ้ยคือสี่อ่าเนี่ยนี่หละน้องหนาพนกับเตละคนกับอ่าอ่าเป็นอะไรแบบรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ยมาในย่าดีเนาะนี่ก็ได้โอ้ยดีดีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ไดอะอร แน่นน้องพี่น้องเโดยอ่ะพี่น้องเอ้กะโอเคน้องพี่น้องอ่าเดี๋ยวถ่ายไม่ตู้เพิ่นมากก่อนเนาะถ่ายไม่ตู้เพิ่นมากได้กะสีอ่ะนะอ่าอ่าภาพผมของพี่น้องมาทักทายสบายดีน้ำมันาอ่าไม่เท่าเพิ่นเนาะโดยกะคือสีเข้าไปอ่ะนะทักทายสบายดีกับบอต้าบอเซนเพิ่นนะบอต้าสบายดีโดยบอเซนสบายดีโดยโดยโดยอาการปลอดภัทุกคพิ่นวันนี้ไงเป็นประเทศบอเซนมาบกพอเพิ่นวันนี้ ลงไปวัดอยู่เนาะอ้โดยๆๆไปนําอยู่นะโดยดยๆอ่ะมื้อนี้ก็ดีใจนําเนาะบ่ใช่เนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะภาคมาอ่าแม่นๆๆๆๆข้าวสารอบ1เนาะโดยๆของอยู่กิน่มาให้มื้อนี้รถทินี่พร้อมเนาะโอ้ดๆอ่ะเดียวอันน่ะ จังไรก็ต้องกาบขอบุญขอบุญ่เพื่อนเนาะก็มีแต่ว่าถาไม่ถ่าเพิ่นมากก็นอกประเซนต์เลยนอพี่น้องก็โอเคนพอพี่น้องเนาะเดี๋ยวถาไม่เถ่าเพิ่นมากแล้วสีผ้าผมไม่พี่น้องหรือว่าสีผ้าไม่เถ่ามาทักทายสบายดีน้พผมไม่พี่น้องเนาะก็คือสีประมานนี่นพอพี่น้องก็คือทั้งไม่เถ่าเพิ่นกะมาแล้วอนาพี่น้องเ้ยเดี๋ยวอนาบอกจิตนะสีเขาไปหาเพื่อนพี่น้องเอ้ยนอะนี่ก็ได้โอ้ยนอได้ของหลายทะานอหนี่ก็ได้โดยไม่เถาน้องสบายดีเนอ โอ้คือได้อ่าหลายสิ่งหลายเนวแท้นี่บ่มีทางเขาชานเนาะก็ชานเนี้ยอยู่ในกินเนาะไม่แถามือต้องเลยไม่แถวอ่าไม่แถามาแต่ทางไรไม่เท่ากินนี่ฮะไปวัดบ่อยู่ทางไนวัดไม่แถวนี่น่วัดใหม่นี่นะวัดใหม่วัดตั้งใหม่บ่วัดตั้งใหม่เป็นจ้าไหนแบบอ่าเลี้ยวบ่หรือจังไง แบบเพิ่นก็เพิ่นก็ขึ้นบ่แบบนี้บ่าเราจะเอาดูชมยังยังมาทันได้ยังไงโอ้โหเจกก็ยังม่ทันได้โอ้โอ้มียนะยังคู่ยังพอเพิ่นอยู่เจ้าองค์หน่อยบ่เพิ่นอยู่ยังมวมีไผมาอยู่บ่เพิ่นมาเบิ่งอันนั้นมาเห็ดยังเพิ่นกระเือโอ้ไผน่ะน้องหล่ะเฮ้ยยังไงน่ะเฮ้ยเด้อมาพี่เด้อมาพี่เด้อสบายดีเด้อน้องหน่าเด้อสบายดีน้องหน่าสบายดีอ่าเราพอพี่น้องเนาะ ก็คือชื un> un> <sk <sk ่อ <si น่ะน้องกันน่ะกินทองโดยนี่ก็ือบทุกติ๊กบ่ตองแต็งเชื่อชื่อดินเพิ่์นเราเพิร์นเนาะชื่อดินแมนแมนเชื่อเท่ชื่อเท่ษฐารัดเชื้อรทษฐาลัดพระเป็นคนตั้งให้ไหมแถบพุ่นแหละเกิดทุ่งหมอพุ่นแหละโอ้เกิดอยู่ทุ่งหมอบ่ด้วยด้วยกัเมื่อนี่น้องไม่เท่ากับมาน้ำกันกับอนามอต้าวาเซนเพิ่นนั่นแหละกัพอดีว่ามีอ่ะนะผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่าผักเงินผัาคำมาซื้อเครื่องซื้อของหลายสิ่งแต่เนี้ยไปจังได้ไม่เท่าดีใจบ่ดีใจดีใจดิเคยมีบ่แบบนี้บ่เคยมีบ่โอ้ยจัเสือโดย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 แต่สิ่กินหวานกินไวบ่น้องเดินคือหลายเห่บ่ไหวกินหลายมื่อเนาะโดยโดยโดยกะคือว่าอะไรพี่น้องเว้ยกะบ่จิกะเห็นแล้วกะดีใจแล้วกะซึ่งใจน้ำผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเนาะไม่เท่า มีหอดปลากระปอ๋องมีนามีหยก้อนนี่มีหอดอานาน้ำน้ำโซก๊อตซีอิลพ่อบอน้ำปลานะพ่อม,นอม,มเนาะหมกเพชรแน่พี่น้องเลยขนมนมเนยพี่น้องหลายสิ่งหลายแนวเน,นาะอันนี้ก็มีานาปะปลาลาแน่ขนมมามา่าไข่แน่พี่น้องเลยโอ้โด้วด้วยที่สำคัญก็มีนะรถที่น้ำเนาะแมนแมนพ่อเนีเป็นคนขี่ป่ะนี่บ่ขี่นะเคยขี่อยู่บ่ ขี่เป็นอยู่แล้วว่าอ่าะน้องการน้ำมัดระวังเด้อเวลาขับรถก็ไหนเนาะตามทางถนนก็นคือว่าเดะไก่บ่หงเฮียนเหรอขี่ไปทางนั่นบ่นั่งข้างบนปีหน้านี้ย่องมอไดตปีหน้ามอได้ป,อ,ดปอหาเด้บอ,ดอบ้านออปอหาปอเนาะย่ห้องปอหาอะไรพวกนี้นได้ใส่ตรงไหนฮะบ่ได้เฮียนยอยากเฮียนอยู่บ่อยากเฮียนอยู่ ตั้งแต่แบบเกิดมาหนิยังมาท่านได้เฮียนจั้ดีตรงไหนดิเฮียนอะไรคะเฮียนอยู่ห้องปูไรของปองูปห,นงปหนึ่งของปอหนึ่งเป็นยังคออรึ่งออกบบบนี้เห็ดปุ้มในคู่ขาดเห็ดปุ้มในคู่ขาดเอ้าเห็ดปุ้มในคู่ขาดแบบซีออกเย็นขมไหมวะโอ้ยเยเพิ่นใหม่เอาเงินโอ้ยเพิ่นบ่ใหมดอกน้องดาขอเพียงแต่ว่าคันเท่าเห็ดพิษเนาะเท่ากับโบก แมนฮะมุกถูตลงโทษแบบใดเอฮ้ยเพิ่นบ่ตีดอกเพิ่นบ่ตีดอกเนาะกะทั้งน้องๆย่านเองแหละเบิ่งนี่ก็ได้ย่านก็ได้ออกเนาะแม่นบ่อ่าเนาะก็มีแต่ว่าถ้าหากว่าเฮ็ดผิดเนาะเฮ็ดผิดกะบอกครูอาจารย์เพิ่นเพิ่นกะอ่าอ่าเพิ่นบ่ตีดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยความคิดของเด็กน้อยเนาะนี่ก็ได้เด้อด้อด้วยตาโตก็มีอย่างแน่ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้น่ะฮะ น่า,ามีโทรศัพท์อีกเนาะพอพี่น้องโอ้เบิ้งหาโทรศัพท์เบื้องลาบ้ารู้ฮะป้าพี่น้องได้โทรศัพท์ใหม่บาทนี้โอ้ยดิ้นเป็นอยู่บ่ <laughs> เคยดิ้นอยู่บ่น้องหน่ะอืมกะเบิ้องเนีนะ้องหน่าเนาะกะคือว่าเลยพี่น้องกะทั้งบ่าวตาเน่บ่าวเสนเน่พี่น้องเอ้ยอ่าอ่าเวลาการแนะนำเนาะให้น้องเพื่อนเด่นโทรศัพท์บ่าวตาบ่าวเสนเพื่อนกะให้นคำแนะนำอยู่เนาะ แต่มีแต่ว่าเบื้องโน่งหน่ะเด้อออ่าย่าจริงจังเนาะอย่าแบบมันาติดเกินไปเด้อน้องหนาอ่าเป็นเวกเป็นยามแน่เนาะเวลาดิ่งก็คือว่าแหละอันนี้ก็คืออานาอา,านาไห่น้องเนาะโทรหาคือแบบทำทั่วนี่คือทโทรหาไห่ทรหาพอ่อโทรหาพ่อเนาะโทรหาพอ่อกับพ่ออยู่ทางไหนไหมเห็ด<อ>จับดินดีอ๋อจับนะพ่อกะ ูว่าบูกันบูมังหับเท็ดไปดิาอยู่กับบูมีเด็กอเท็ดไปโอ้กัอยู่จักคนอยู่เฮือนหนังนี่อยู่สองคนกับเม่เท่านี้เนาะแต่พวกนี้พวกนี้ก็บพวกมากับาคนโอ้แต่พวกนี้แสด้ตรงไหนฮะอันนี้เั็นเดดดลานปูนหกิโลเมตรมาจะทำงานแน่นอนในระดับจางลูกากลูกหลาน ลูกหลานนี่ดินี่ฮะล้านแล้วฮะโอด่เท่าวรเป็นไม่เท่าชวดโอ้เมเา่าทวดเนาะโดยโดยกาเพิ่แต่งตัวเนาะพี่น้องเพิ่จะไปทั้งไหนเหฮะไม่ได้ไม่ได้ไปทังไหนบ่เต่งตัวงามแท้เนี่ยโดยโดยัะแนวนี้น้องพ่อพี่น้องกับมาติกีกับโเหินนานาทั้งไม่เท่าอยู่เนาะโอ้คิดว่าหาเครื่องหาของไปตลาดนัดบ่ ทั้งแรกเมื่อไรตลา,านดนันไม่ครับมื่นบ่อโอ้เป็นจริงได้เฉยไม่เท่าเรื่องเขาน้ำซ้ำปลาตั้งแต่น่ะยังบัท่านมีผู้ใหญ่เจดีเพิ่นผ่า,า,ผาเงินมาช่วยนี่เบิดเล็บบ่อหักกเบิดวานนี่บดวานนี่อ๋อพอดีเลยแบบนี้ก็ได้เนาะช่องขุนโอ,โอ,อ้ข้าเลืเปลืองน้ำมูนยาเขาในวันโอ้เมนแมนเมนเอาเมนเนาะ คนที่ใช้คนเมืองนอกก็ว่าคนอุณคุณโทรมามาช่วยวัดดีดีกัตูนทนที่อตูนดยคุณมาช่วยโดยวัตวัจางใหม่นี่นะโอ้โดยดดนั่นคุณมาช่วยอยให้ไม่เลไว้กับมเไว้โอ้างก็ย่อโดยกาคือว่าน้องไม่เท่าอาเข่านี่เนาะ เขานี่คือกินนานาหลุนบ่านิโดนเติบบ่านิเผยซีบัดในสองอาทิตย์โอ้ยโดยโดยโดยเก็คือเชนนี่เนาะผอพี่น้องเปจะเล่นตรงไหนฮะดีใจแห้งบ่ดีใจแห้งดีใจแห้งเนาหงิมเนาะ <laughs> โอ้อันนี้ก็ดีใจน้ำคือกันเนาะก็ <เน S 1> คือว่าได้พี่น้องก็มีอ่าผู้ใหญ่คุณช่วยเนาะได้สิ่งหลแนวอยู่ก็มีแต่ว่าอ่าให้อนาไม่เท่ากับน้องเนาะอ่าขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะไม่เท่าเนาะเอยเเอขอบุญขอบคุณเพิ่นเน่เนาะ เด้อขอบคุณขอบคุณเถิดให้เพื้นได้ชังกะให้พุ่นละพุ่นรวยกว่านั่นเด้อนนยได้เพื้นกะมาช่วยได้กินนอนพื้นแล้วบึงแหงไม่เท่านี่นยได้กะให้เพื้นมันเพื้นยืนนี่แล้ววายพิเป็นไถีวายมีเขาะมีเค็นให้พิ่นสวดเฉดีให้ยืนดีมีแห้งเด้อโดยซาถูกเนาะที่บ่าวได้กเพิ่นโตแบบว่ามัน แก้ไขเนาะแก้ไขควบมรคตชนบรกากรสิ่งที่แปบว่าไม่เท่าเพิ่นพี่น้องไปเบิร์ตแต่้รก็กได้เพิ่นมาเบิร์ตแล้วเนาะแต่ว่าพอดีว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซ่วยกับบรกากระยืดไปอีกด้วยไม่เท่าเนาะยืดไปโอ้กกหาสิ่งหาของในอันนี้แน่นอนมาขายเนาะไปหาก็บม่ได้ายางก็เย็ดเย็ะหา,ายางขาย <c oughs> ด้วด้วยด้วยต่อต่อเพื่อเสียด้ของชั้นนี้กับ,บ,กบ,กบกโมเมนง่ายได้ไหมเถอะคิดว่าเพียงแล้ว จักอนารถถีบนี่กะเมินง่ายนี่ไม่เถอะเอ้ยกะคือไหวเนาะผู้ใหญ่เพิ่อนนาพาออกมาให้กะป้าตัวจังแมนเพิ่นใจกว้างใจขวางเนาะไม่เถอะโอ้ยเนาะจังแมนพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่เฮงเนาะแมนแมนเพิ่อนเพิ่อนด้วยด้วยป้าตัวพี่น้องเอ้ยการจักขีตอบุญเถอะนะเทนคุณเพิ่นได้ดเนาะ กะมีแต่บ้านนุ่มเอานี่เนาะงไม่เ่าเน้อเมนห่ากะบบมีแบบด้วยห่ากะบบมีแบบอะไรอ่าสิ่งตอบเทนเพิ่นเนาะเมนกะมีแต่ว่านกินเชียรยืชเลยกะมีแต่ว่านข้ามอวยพรดีๆนี่แหละให้เพิ่นเนาะงไม่เ่าน้อเมนเหนพี่น้องเลยเมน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 ฮ่าเป็นยังไงเหรออยากนอนบ่ เออเออเอยเออเออจังใดก็ค <Đ ôi. S 1> ือว่าน้องดาน้องก็อ่าตั้งใจเนาะบันนี้เนาะตั้งใจเฮียนตั้งใจเฮียนได้กับอานาตั้งใจฮิรเวียกช่วยแม่เท่าเด้อโดยโด้วยดยเป็นจังได้เมื่อยบ่ฮิรเวียกแต่ละมื์แต่ละวันนี่ไบ่เมื่อยอยู่บ่เมื่อยก็อดเอาเด้อยน้องหลาเด้อเป็นจังได้หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำช่วยแม่เท่าอยู่บ่อยู่อ๋อหนึ่งหนึ่งยู่เนาะโอ้ตั้งน้ำตั้งได้ได้จ้ะ น้ำมยังอยู่ป่านน้ำคั่มน้ำคั่ำคือเป็นน้ำกินหรือว่าเอามาใช้ม้กวิ่งโอ้น้ำส่างบ่น้ำจางน้ำส่างมันน้ำจางมันมันผุดออกมาโอ้ไปกระไพน้องหนฮะหมูมีหมูหมูมีหมูบังเจอกันมีหมูกระเพยหมูกระหมูกระเพยไปโอ้ไก่เติบบ่ไก่เติบเนาะการละมัดระวังตรงไหนเด้อ เด้อเด้อเอาะก็คือทางงานน้องดาอ๋อมาหนีก่อนน้องนาฮะอ่าสิไปหนึ่งเข่าบ่โอ้ยังหน่อยยังนุ่มพี่น้องเอ้ยหนึ่งเข่าซอยเมะเนาะอ๋อน้องนาใช่เนาะอย่างใดกะขอให้ยูดีไม่เฮงนะครับเป็นคนหูผู้ดีเด้ออ่าซอยเมะเห็นเบียรเห็นงานเนาะเด้อด้ออ๋อน้องดาสบายดีสบายดีโอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่ได้กับเป็นนาลานคงไม่เท่าเองกันเลยเนาะเมนบ่ได้กับอ่าของอยู่ของกินกับปั้นลกปา้นดานเพิ่มขึ้นเร้าเนี่ยเนาะเมนพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหยังเพิ่นก็ให้บ่มีหยังบ่พีเด็โอ้ยังยๆๆโดยโดยพุ่นได้ซะเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยีหนกไปทํางาน่มาตลกกจาลกกโอ้รับก้างจ้างโลกกาบ่แม่อืมแม่หันคือบ่มีรถเ็ๆๆเพิ่นก็มีรถเจ้าไปจ้าง โดยมีหน er, ้าบ่กัามไม่ถามไม่ถามีหน oh, ้าบ่อกระปุกสามทอกระปุกสามทอปีนี้ไ like ด oh, ้เห okay. oh. oh. ็ดอยู่บ่บ่เลยบุมีหล่นต mm ้องเช็คเหรอโอ้ให้เพิ่นเห็ดบ่เออคนเห็ดโอ้คือว่าคนเว็ดปีนึงเพิ่นให้เท่าไรไหมเออเพิ่นได้ก์ปีนึงชิดชอบคำไม่ได้กับสามทอโอ้โดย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 กัคือสิได้ใช่กัรล้วงคนน็ดเองกับิได้เราหกชิปเท่านั้นเลยโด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 ยัน ເຂົາເປັນຄືເຂົາບ <Do>, <trousers. S 1> ໍ່ເປັນໃດຊ້າໂດຍໂດຍໂດຍກະແດດທຸນບໍາໂບອໍນວຍກະເລີຍຊິຊອບເທົ່ານັ້ນອໍໂດຍໂດຍແລ້ວເຮົາໄປຈ້າງລົດເຂົາແທໃ อือ4 5แสน6แสนพุ songs, ่นโดยๆๆๆเอาไปใช้ฮุดหรือไปใช้ดํา hey. บัดน <c ười> ี้จ้ะโดยๆๆเจ้าเป็นวานกาอีกจ้างอีกโดยๆให้ละแค่โดยบ่จักนี่เฮ็ดโดยๆอจังได๋ก็คือว่าแม่เฒ่าก็ให้อันลูกหลานเพิ่นเฮ็ดซะเนาะอ่าเฮาได้สําไดก็กินคือว่าแหละกะมาอยู่ตามเดินเฮือนคงมู่เนาะ จากที่ลูกขามานี่ก็เป็นจัางเลเนสาวอันนี้เปิดในในของปลูกวานี่เป็นเป็นต้นยังนี่อันนี้ดอกไม้ะดอกไม้ต้นดอกไม้บ่โอ้ต้นดอกไม้นั่นน้องพ่อพี่น้องบ่จิตกับแม่ยังนี้เนาะวะอ่าเนี่อยู่ในกลิ่นเป็นพักเป็นหญ้าบ่เนาะพ่อพี่น้องวะเอออันนั้นักอโอ้พักีเดอร์แน่พี่น้องก็อยู่สวนเพิ่อนกระไรเนาะมาคุ้งแน่พี่น้องเอ้ยมาทั้งนี้กะอ่าเครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีเป็นสวนเนาะ หลายสิ่งหลยแนวอยู่อ้อมอ้อมเพิ่นกะมีต้นกล้วยแน่เนาะเมนเมนเมนตุ้งนพพี่น้องก็คือว่าแหละมาเมื่อนี่ก็ดีมุกีใจลายลายพี่น้องเลยแล้วกะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วก็ซึ่งในน้ำใจของผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยที่แบบว่าซื้อเครื่องซื้อของมาหลายเนาะหลายแล้วก็เห็นให้อันนั้ไม่เท่ามีอยู่ไม่กินเนาะโดยด้วยมาเมื่อนี่จะมึ่งกะ เรีชื่อยังเงินหาชีพเงินติดทวงยังหาชีพเบอร์เด่นอาชีพเป็นเงินเพิ่นเอาให้โอ้ไปวัดเพิ่นให้โอ้ไปวัดนะเพิ่นเอาให้โอ้ดีใจได้เสนอกนหนึ่กะขอบุญขอบคุณเพิ่อนนู้นี่ก็ได้โอ้ด้วด้วยด้ยก็เป็นจังได้เฮือนชานนั่นเป็นไหมเถอะอยู่อยู่ทางในเนี่ยลูกขอบไปเบิ่งนี่ยมีอะไรอย่าง แบบเอาเอาพยางบ่กอขังไว้นะโอ๋อฝนฝ้าบ่ฝ้าเลยหน,นีบุนนบง้งกอืงบ่ได้ผักกระจัดนี่กอะบึงคือใจทางนอกสิพี่รองเลยแต่ว่าทางในเพป็นอะขังเอาขังหอบบ่เลยเนาะ,นะโอ้แล้วกับ่จักกุ้งเ็ดเนาะยไหมเจ้าบจมีคนทำมาหากินเนาะมันยังน้องหานาฮะ,ะมีเล็กน้อยบ่มีเล็กน้อยนำนาะพี่รองเนาะอยู่พี่แด่เนาะคนเขึ้นใจขึ้นเที่ยงนี่เลยนาะพ่อพี่รอง กะทังบาตาบาเซนเพิ่นกะอยู่วันกลางนอกน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกะพากันมาเนอเครื่องเนอของเซฟเพิ่นไม่เท่าเมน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 โหแล้วไม่เท่ามื่ออื่นสิไปทา้งใดมึงอยู่เฮือนอยู่เฮือนบ่แบบนี้ไปทุ่งวัดอีกบ่เออคันมีเวรกะลงเขาให้ลงเขาไอยลงกะอยู่โดยโดยลาหน้องหน้าได้สั่งเฮสิไปทางไหนมื่ออื่นนี่บ่นอนนอนเดิน โดยนอนกับนอนเนาะกับบึ้งเลยนอน้องน่ะพอนยามเฮ็ดกับฮ็ดพอนยามนอนกับนอนเนาะแมนพอนไปนําพี่น้องเอ้ยก็คือเสีแนวนี้ได้แล้วบึ้งแล้วกะว่าวเลวว่าอีกเนาะ้อพี่น้องอ่าเดี๋ยวสีห้น้องกันนะขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่พันธุ์รเป็ดบ่ เฮ้ขอบใจในเดียวนี่บ่ว่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะเมนเมนเมนเพิ่อนยูดีไม่แห้งถิาจะเ่ิ่มกลางงานถ้าสวยผูเขาจ้าถูกเนาะพอพี่น้องคือสิแหละเล็กน้อยกะกำลังแบบว่าเด้กกัทางน้องเพิ่นเนาะกะว่าเด้กกะอ่าเป็นคนมีมารยาทอยู่พี่น้องไอ้โหูจาปากจักเว้าอยู่เนาะแต่กะ คึ้มคึ้มอยู่นี่เนาะคือผลสิโต้แท้เนี่ยคำบอกว่าให้ยิ้มกับโบยิ้มนี่เนาะพี่น้องยิ้มในกูว่าเห็นว่าก็ได้โดยโดยโดยก็คือสิเนี่ยนี่เนาะพอพี่น้องกระทั่งบอสเซีนเพิ่นตั้งให้เบิร์ดเดอะบอสทั้งเฟสทั้งบอสเซีงตั้งเบิร์ดเดอะบอสใชไหอ๋อโดยโดยเดี๋ยวบอจิตซิเบิร์นเนทั้งเฟสทั้งไลน์กับมีเบิร์ดแล้วเนาะพอพี่น้องตัวซาเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวบอจิตซิเบิร์เนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเลย โอ้น้องพินทองพี่น้องเลยชื่อเฟซเพิ่นพี่น้องเลยตัวชายเนาะน้องพินทองนี่แหละแล้วพอพี่น้องเออกะให้น้องเบิ้งเด้อน้องหน้าเด้ออ่าดินโทรศัพท์กะอ่าเบิ้องนี้นน่ะเพี้ยนเอาน้องยันมันเพีเนาะแมนเมนเมนกะใสในเวลาจำเป็นเนาะก็คือโทรเนาะไม่เท่าโทรโทรอยู่น้ำพอน้ำเมก็ะเมเมบุมีเนาะ แม่ๆของน้องบ่มีอ๋อมีแต่พ่อบ่มีแต่พ่อบ่ในนี้ปะได้1เดือนแม่นี้ปะแต่1เดือนบ่แม่เ่าีเลียออนีฮอด8เดือนแล้วมันบ่บ่ได้กินนมปะเลย8เดือนนีมันบ่มบกจ่อยเลยดิ โดยโดยโดยอ่าแสเนาะก็คือซีแนวนี้ยนี่เนาะเพรพี่ทองบัจิตก็ได้กาบุมีคำบอกอย่างไรเนาะมื่อีงกามาแสดงความยินดีน้ำไม่เท่าเนาะที่ว่าอ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเดือเนาะผู้ปถัมภ์คำสู้อ่าให้ครบครัวไม่เท่าเนาะอ่ามีข้าวน้ำซ้ำปลากินคือบ้านคือเมืองมูเนาะบาได้กับโตอายุไปโตโต โตอีกย่างก็โตคาบเนาะโตคาบโตคาบโตเครื่องจนีรใหญนแม่นใหญ่ก็แม่นไปเถอะนะเฮ้ยบไปใช่เนาะอันนี้ก็ได้ก็คิดบายแล้วก็คิดบายนะบอสคิดสองโอ้ไม่เท่าบุตดาบอสโอเอ้าจังไหนก็สู้ๆไม่เท่ากาทั้งลูกหลานก็มีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามด้วยยี่หรอกเนาะแมนแมนแมนเอ้าจังไหนก็ขอให้ไม่เท่ากับลานเนาะอยู่ดีมีเฮงเด้อน้องหนาเด้อเนาะ โซ่เมตู้เห็นวิ่เห็ดงานเด้อเบื้องเด้อเมตถาเพิ่นกับแถาแก่แล้วยน้องน้องดาเมนจังใดกะอ่าดูมันขยันเนาะโดยโดยอ่ะน้องดาเมตถาเด้อเนาะอ่าสบายดีสบายดีโดยโดยโดยอ่ะน้องพี่น้องเนาะก็คือสีประมาณนี้แหละเรื่องข่าวสารนี่คือสีะอ่ายุกขึ้นบ่ได้ดอกเนาะแมนเดียวสีให้ทั้งอะบาตาบาแสนเพิ่นพี่น้องโดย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 เดี๋ยวใชียายไม่เตียงนี่โดยโดยเดี๋ยวใชียาทั้งบาตาบาแสนเพิ่นยุกขึ้นพี่น้องเลย ก็คือซีประมาณนี่แหลนะพพนอ้งองพ่อพี่น้องเครื่องของเพิ่นภายในมันนี่เนาะโดยก็คือสีประมาณนี่น้องพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้ไมอนี้ก็เดี๋ยวบุจิตเดี๋ยวมีเนีะยผมาพี่น้องเบิง่งเนาะเห็นไก่พี่น้องไก่มันเป็นเอียงเกาะเนาะนะน้องพ่อพี่น้องเอามีน,ะป,นะปีกเนาะปีกอยู่ทั้งปากเนาะพี่น้องเนะะมันเป็นยังไม่เถ่านะจอดมุมจอดมุมบัดคนคือเขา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 หังฮะ แทงหูถังด้วยเนาะพี่น้องนะโอ้ไม่เท่าจ้มหมอกได้อยู่บ่จ้มหมอกได้อยู่บ่แล้วันห้ากระเทงโอ้อย่าลืมเด้อไม่เท่าเด้ออย่าลืมเด้อเพรากระบะมันนอพี่น้องเนาะแดีว่าปีกไก่เนาะวันนี้แกปีกไก่กว่าละตัวอื่นเนาะยัดเข่าหูถังซอดเลยพี่น้องห้อยกางเลยเนาะแมนเมนเมนเมนแมนก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พักนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเก่งเชโกบเก่งเช่หอยแน่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้น่ะหอมเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ก็กินกับลาบสิ้นแน่น็อตป้าทุกสุดยอดหลายพี่น้องเอ้เหนอยเหนื่อยอ้าวน้องดาฮะหนึ่งเขาแล้วนะบ้านานนะเราทั้งระบ้าก็คือใช่ได้ขอตัวเมื่ออีกแล้วจังใดก็คือว่าน้องดาอ่าจังใดก็ขอให้ยูนดีมีเฮงเด้อส่วยแม่เห็ดเวียกเนาะเลยอ้าวน้องดาสบายดี สบายดีสบายดีเนะสบายดีอีกพี่น้องเอ้ยเนาะโดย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 พี่น้องบัจิ้ก็ได้พาคนเม่พี่น้องเนาะเขาไปทักทายสบายดีแล้วก็เขาไปยินดีนำครอบครัวของก็นำไม่เท่าเพิ่นเป็นที่เฮียบพ้อยแล้วเนาคอี่น้องเลยกาดีมุกดีใจร้ายหลายเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยที่ว่าทั้งเพิ่นอะไรเนาะช่วยเหลือกับครอบครัวที่ว่าครอบครัวไม่เท่านี่นะพอ่น้อง ก็ได้ชิ้นใดแนวอยู่นอกมาหนึ่งกะนับตั้งแต่รถทิพย์แน่พี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินเนาะขนมนมเนยแน่พี่น้องเอนะ้ยเนาะจังไดกะ,ะบาชิบก็คือว่าพี่น้องก็ต้องอากาศกบุญกบุญเพื่อนเนาะขอให้เพื่อนอยู่ดีมีเฮงเด้นะอเนาะความเจ็บจะได้ความไข่ายามีปรารถนาชิ้นใดก็ขอให้ได้ชิ้นนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ชิ้นใดนำใจของเพื่อนพี่น้องเอ้ยที่ว่า เพี่นมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะเอื่อเพื่อเพื่อพเนาะเจรือครอบครัวที่ว่าทุกอย่างขาดเกินพี่น้องเอ้ยเพื่อให้มีอยู่มีกินพี่น้องที่ว่าสงสารครับครอบครัวของม่เท่าเพื่อนขณะในมื้อนี้เนาะมื้อนี้บ่จิตมากดีมุกดีใจเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่ามานำมาเสียนเพื่อนก็คือเชิงบ่ตเสนเพื่อนก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะทั้งบ่ตเสนเพื่อนก็ชวนบ่จิตก็บรรดามาถือเครื่องคือของสร้อยพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะมื้อนี้ก็ได้ ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องจังไดก็ขอให้อา่าพูดยังจะดีเนาะอะไรก็พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใด่พนาะมีโอกาสพี่น้องมีโอกาสอา่บาบ่าวจิตเนาะกับทีมงานก็คือสิมาหาครอบครัวของเพ,พิ่นคือเข้าพี่น้องเนอะ้ยจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่นอ้องอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขสุขคนท้ายนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่าวจิตก็ขอกราบเข้ามาสบไปดีเนดะ้อ